สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ทีมงานก็ทยอยเอารถกลับแล้วครับ หันหัวเข้าชัยภูมิแล้วครับตอนนี้ นี่ครับมุ่งหน้าสู่พระยืน อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ก็ม่วนหลายเนาะ
ม่วนหลาย
รถแห่มาไอ้นั่น
สร้างสีสันได้หลายอยู่
งานเลี้ยงปิดฤดูกาลของวงครับสาวน้อยเมื่อคืนนี้ม่วนนะ รางวัลบักหลาย บ่หลับบ่นอนได้สามคน นั่นบ่
สี่บ่ สี่
สี่คน เต้เต้ ตะละ น้อย
น้อง น้อง
น้อง อู้ ได้ห้าคน บักเปียกได้อีกอะ
เปียก
ห้าคน ได้รางวัลใหญ่คนหนึ่ง เปียกได้ 5,000 ที่เหลือกินแห้ว
กินแห้ว ตามเคย
บ่เป็นหยังครับ สนุกสนานไป
ได้มาร่วมก็ดีใจละ
ได้มานั่งกินโต๊ะจีนเลย
ได้มานั่งกินข้าวผัดโต๊ะจีน ชีวิตผมก็มีความสุขแล้วครับ
ก็ได้ลูกพี่
ฮะ ผมก็ได้เนี่ย
เออ ได้ 200 นี่หว่า ผมก็ได้
เออ เมียน
ได้ 200 เนี่ย
ป้าด ที่ผมขี้ไล่ผู้เดียวคน
เอาขี้ไล่หลายคน
โอ้ ขี้ไล่หลายคน
ทีมงานเนี่ย
แม่นเบิดเลยเนี่ย นั่งนำกันนี่แม่นเบิดเลยเนี่ย
บ่ได้จักบาท
เนี่ย
มันเป็นเวรเป็นกรรมเที่ยวเล่นการพนันนะยามเติมน้ำมันมือ
นั่งนำกันในรถเนี่ยบ่มีผู้ใดได้
บ่ได้จักบาทเลย
รวมถึงตากล้องนำ
แย่กันเป็นปลากระป๋องมื้อเนี่ยครับ เพราะว่ารถสองคัน มันปลานาดกับไอ้สิทธิ์ เราที่ลงตู้ลำโพงยุคเก่าไปโดมครับ เพราะว่าได้ไปขึ้นลำโพงใหม่บ้านได้สร้าง เอาฝนลิ้นที่วัดเนี่ย
แม่น เป็นไฟเงี้ยว เงี้ยวจากจันทน์
พี่น้องเอฟซีหลายๆ คนไอ้ถามมาว่า เป็นไงเนาะ เงิน 10,000 เนี่ยที่บอสน้อยให้ เพิ่นแจกไปเนาะ แจกกันไปเนาะ แจกแล้วพี่น้อง ตั้งแต่มื้อที่เพิ่นให้ แต่หากบ่ได้เฮ็ดคลิปขอบคุณ เพราะว่าเด็กน้อยมันหลายบ้าน เพราะเวลากลับมาก็แยกย้ายกันครับ แยกย้ายกันก็เลยที่มาเฮ็ดคลิปขอบคุณ โดยให้ผมเป็นตัวแทนครับ สองแผนก มื้อหนึ่งนั่นได้สองแผนกครับ ได้ LED กับบ่หลับบ่นอนครับ ก็ขอให้บอสน้อยครับผม เฮงเฮง
รวย
ดังดัง ปังปัง
ปังปัง รวยรวย
ครับผม คือจัง
ร่ำรวย ร่ำรวย
ครับผม ก็คือจังบอสเพิ่นว่าล่ะครับผม สุขภาพแข็งแรงครับ คิดสิ่งใดสมดังใจปรารถนาทุกอย่างครับผม อยู่
สาวน้อย
เป็นหัวหน้า หัวหน้า เอิ้นว่าหัวหน้าก็ได้นะ ผู้นำทีมครับ พวกผมก็จะเป็นคนอยู่เบื้องหลังครับ บอสน้อยก็ให้คู่กับบอสโจ ให้คู่กับพ่อครับ ไปโดนๆ ทั้งบ่หลับบ่นอนอีกอะ ก็ผมก็จะเป็นต้นกำลังครับ ให้อยู่เบื้องหลัง ให้ลุยไปพร้อมๆ กัน รวยไปนำกันครับ ทุกๆ คน
ปังๆ ดังๆ
ก็เหลืออีก 109 โลครับ กว่าที่ฮอดชัยภูมิ
อันนี้
109 โลชัยภูมิ แล้วผมก็ต้องแล่นขับรถไปส่งทีมงานแต่ห้วยตะแคงอีกเกือบ 40 โล ขนาดที่ค่ำพอดีพี่น้อง ไม่ได้เข้าบ้าน ได้ไปเบิ่งไฮ่อ้อยไฮ่หยังครับ
เบิ่งปลาปามพร้อมเนี่ย
ปลาปาม
ตั้งไหนก็เลย ปามคือคุยกันได้ก็สอบ
ขอบคุณ FC ทุกคนละครับที่
ครับ
มาให้กำลังใจครับ ซื้อเครื่องดื่ม ซื้อเนี่ย ซื้อหยังมาฝากครับผม ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคนครับ
ครับ
เฮ็ดกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับ
ครับ FC อยู่
สิ่งใดสมดังใจปรารถนาทุกประการ FC ทั้ง
ทั้งเบิด
ทั้งเบิดทุกคนครับ ครับ หลายคนเพิ่นให้มากันหลายครับ
ครับ
หลักๆ เลย ผู้ใหญ่ใจดีกับโนนไทยของบุรีรัมย์ครับ และอีกหลายๆ คนเพิ่นก็บ่ได้ออกนามแต่ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สุขภาพแข็งแรงรวยๆ เฮ็ดกิจการงานใดก็เจริญรุ่งเรืองครับ
ครับ
บ่มีโรคมีภัยนี่ก็เป็นลาภอันประเสริฐแล้วเนาะ
แม่น
ครับ อย่าเจ็บอย่าจนทุกคนนะครับ
ไปกรุงเทพฯ ไปชลบุรี พัทยาก็
โอ้ย ถือนั่นถือนี่มาฝากไปเลย ครับ ขอบคุณหลายครับ
ถึงถุงมือ ถึงเนื้อ ถึงปลาหมึก ถึงอาหารทะเล
มันก็มีแฮงสู้แล้ว
แม่น
ครับ
เครื่องหลับเครื่องดื่ม
ครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ไปอยู่บ้านนี่ก็จักสิไปเฮ็ดหยังดอก คิดหาบอก
ไอ้ปลาอ้อยกับอ้อยเพิ่นเบิ่งซะแล้วเนาะ ก็มีแค่นั้นเนาะ
โอ้ มื้อนี้ไปเกี่ยวหญ้ากันได้เนาะ
ไปหว่านปลาทางใดเนาะ ไปซะแล้ววันนี้นะครับ
ครับ หน้าน้ำก็ดีไปหาหว่านปลากันแล้ว
หาหญ้าต้นปาล์มไหนเนาะเนี่ย
<laughs> เถ้าแก่ปาล์มก็มีเด้เนาะ
เถ้าแก่ปาล์ม เถ้าแก่งัว
<laughs> บ่ธรรมดาเด้ บ่หลับบ่นอนนี่ เถ้าแก่ปาล์ม เถ้าแก่งัวมีเบิด เถ้าแก่ทุกอย่าง
เถ้าแก่รถไถเนี่ย
เถ้าแก่รถไถก็มี แล้วแต่ผู้ใดมักแบบใดเก็บเงินได้ครับ
ร้าน อย่าลืมเบิ่งร้านของเขาเด้อ แต่ถ้าจำบ่ผิด โอ้ ตามสั่ง
ราคาแต่
หม่องจอดกว้างๆ แม่ เดี๋ยวมันมีร้านเขาทำกับอันนั้นอยู่
ต่อไปนี้ก็ที่พากันหากินข้าวเช้าซะแล้วครับ
ข้าวเช้าสิเที่ยงแล้วแม่นบ่เนี่ย
แม่น <laughs> ข้าวเช้าสิกลายเป็นเที่ยงก็ซวยลงเวทีแล้วเนาะ
หาเหลี่ยมหาลายลง
เดี๋ยวเวทีเพิ่นก็ได้เฮ็ดใหม่ เลยต้องลงไว้เพิ่นครับ
ทีมงานเฮาก็สิแยกย้ายกันไปหาพุ้นแล้ว เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปแต่ละบัด
เฮ็ดสวนไปแต่ละครับ
ก็ไปนี่ตะหมักก็อีรอแต่ไฮ่รอนา ไอ้จอยก็อีรอแต่ป่าปาม <laughs> ไอ้บดก็สิเป็นคนเฮ็ด ไอ้เฮ็ดอ้อยดิ
เฮ็ดอ้อย
เฮ็ดอ้อย
เออ ปลูกอ้อยเนาะ
ครับ นี่ก็แกงงัว
อ้อยปลูกมัน
เฮ็ดก็ไปหาซื้อของเก่า
ของเก่า เออ ของเก่า ครับ ผู้ใด ของเก่าครับ
คันบ่มีน้องๆ
ผู้ใดมีไอ้ของเก่าหลายๆ บอกได้ครับ เดี๋ยวผมสิเอารถไปเอานะ
ครับ
หน่อยหลายก็บอกได้ครับ
ราคาดี
<laughs> บอกว่าราคาดี
ส่วนผมเถ้าแก่รถไถ ผมก็ติดไปนั่งแต่เทิงรถไถนั่นแหละครับ เดี๋ยวนี้รถไถเถ้าแก่แล้ว <laughs> ไถหลายแล้ว ดีใจอยู่ได้กลับบ้าน
อันได้คือบ่ค่อยดีใจปานใดวะ
<laughs> ดีใจอยู่ ดีใจเบิดทุกคนละ
ก็ดีใจหม่องได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่อยู่
ได้ไปนอนเบิ่ง
มันหักบ่ดีใจหม่องบ่มีเงินใช้นี่แหละ บ่ค่อยดีใจปานใด
มื้อละ 300 200 ก็ไปซั่นตั๊ว คันมีผู้ใดจ้างก็ได้
จ้างอยู่ จ้างมันเสียยาปาก
นี่เขาไปนี่เขางานหาไว้แล้วนะ กู้มันเนี่ย
โอ้ ที่ปลูกอยู่เลย
กู้มัน ทุกมัน
โอ้โห
2 บาท 2 บาท ซื่อๆ ที่ว่าอยู่บ้านที่ลงใต้
มันน่ะ
เออ
ที่ว่าที่ปุ๋ยมันไปขายอยู่มัน 2 บาท
อัน 2 บาทซื่อๆ น่ะ เอารถ เป้าเอารถ 2 บาท
นี่โรงแป้งมันเปิดแล้วบอก
ถ้าโรงแป้งเปิดมันต้องราคาต้องดี
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ ที่ได้
กินข้าว
กินข้าวแล้วครับ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ